ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพามาทำงานเนาะที่คุณครูเคยแจกเด็กๆไปนะคะ ไม่รู้ว่าเด็กๆจำได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ หน้าแรกนะคะลูกหน้าแรกจำได้ไหมคุณครูบอกว่าหน้าแรกเนี่ยให้เด็กๆนะคะ ไประบายสีนะคะลูกระบายสีวันลอยกระทงนะคะ เห็นไหมลูกในรูปนะคะ เป็นประเพณีลอยกระทงใช่ไหมคะลูกเร็วๆนี้เนาะเขาก็จะมีประเพณีนี้นะลูกเนาะในรูปนะคะ เห็นไหมหนูก็สามารถระบายได้เลยนะคะ ระบายสีได้ตามใจชอบเลยนะคะลูก โอเคนะคะ ทีนี้ก็เดี๋ยวคุณครูก็จะพาไปดูอีกหน้าหนึ่งเนาะให้เด็กๆเปิดไปอีกหน้าหนึ่งของตัวเองเลยนะคะลูกหน้านี้นะคะ หน้านี้นะคะ คุณครูก็จะพามาเรียนรู้คำศัพท์ก่อนนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะเติมคำนะคะ ลงไปตรงนี้เนาะก่อนที่เราจะเติมคำลงไปตรงพวกนี้นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะลูกคำแรกนะคะคำแรกอ่านว่าคำนี้นะคะ candle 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 แปลว่าอะไรคะลูก มีใครรู้ไหมคะcandle นะคะ แปลว่าเทียนนะคะลูก เทียน เทียนที่เราใช้นี่แหละลูก เทียนนะคะ คำที่สองนะคะ คำที่สองอ่านว่า river river อ่านตามคุณครูนะคะ river river แปลว่าแม่อะไรคะ แม่น้ำนะคะ แม่น้ำ เขียนลงไปด้วยนะคะลูก แม่น้ำ ถ้าเขียนไม่ทันนะคะ ให้สต็อปไว้ก่อนนะคะ ต่อไปลูก คำนี้นะคะ ยาวหน่อย banana คำนี้นะ banana banana แปลว่าอะไรคะ กล้วยใช่ไหมคะลูก กล้วย leaves leaves leaf คำนี้เนาะ แปลว่าใบนะคะ banana leaves แปลว่าใบกล้วยนะคะลูก ใบกล้วย ใบกล้วยนะคะ เขาก็เอามาไว้อะไรคะลูก เอามาไว้ทำกระทงเนาะ ต่อไปนะคะ fireworks fireworks แปลว่าอะไรคะ ดอกไม้อะไรคะลูก ดอกไม้ไฟใช่ไหมคะ ดอกไม้ไฟเนาะดอกไม้ไฟนะคะคำนี้ ดอกไม้ไฟ โอเคนะคะคำต่อไปนะคะลูกเขาเรียกว่าเป็นคำทับศัพท์เนาะ อ่านว่ากระทง กระทงนะคะ กระทงก็คือกระอะไรคะลูก กระทงนั่นเองนะคะ กระทงนะคะ คำต่อไปนะคะ คำต่อไปนะคะ sky lantern sky lantern sky lantern แปลว่าอะไรคะลูก เห็นไหม sky lantern sky นะคะ แปลว่าท้องฟ้านะคะ สิ่งที่มันอยู่บนท้องฟ้าเนาะ ดูจากรูปแล้วก็คืออะไรคะ โคมอะไรคะลูก โคมไฟ เขาเรียกโคมลอยอะลูก โคมลอยเนาะ ขอโทษทีนะคะ โคมลอยนะคะ โคมที่เขาใช้ลอยเนาะ ลอยขึ้นบนท้องฟ้านะคะ โคมลอยนะคะลูก ต่อไปนะคะ คำต่อไป joss stick joss sticks นะคะ joss stick นะคะ แปลว่าธูปนะคะ ธูปเทียนนะคะลูก ธูป ทออูปอธูปนะคะ ธูป คำต่อไปนะคะลูก moon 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 แปลว่าพระอะไรคะ พระจันทร์นะคะ พระจันทร์ สุดท้ายค่ะ flowers flowers flower แปลว่าดอกอะไรคะ ดอกไม้ นะคะ เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะลูก ให้หนูนะคะนำคำพวกนี้มาเติมใช่ไหมคะ แล้วก็ระบายสีเนาะ ก็เหมือนอย่างเช่น รูปแรกนะคะลูก รูปใหญ่เลยนะ รูปนี้เราจะต้องเติมคำว่าอะไรได้บ้างคะลูก เทียนได้ไหม แม่น้ำ ใบกล้วย ดอกไม้ไฟ กระทง โคมลอย ธูป พระจันทร์ หรือดอกไม้คะ ตัวนี้เขาเรียกกระอะไรคะ กระทงนะคะ เราก็เอาคำว่ากระทงนะคะ ที่คุณครูพาเขียนเนี่ย มาเขียนลงตรงนี้นะคะ กระทง เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ระบายสีนะคะลูก ให้สวยงามนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยถูกไหมคะลูก ทีนี้นะคะ คุณครูก็จะให้ความรู้เด็กๆเนาะนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับประเพณีนะคะ วันลอยกระทงนั่นเองนะคะลูก หนูรู้ไหมคะประเพณีวันลอยกระทงเนี่ย ทำไมเขาถึงต้องลอยกระทงคะ มีใครรู้ไหม ทุกคนอาจจะตอบอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะลูกว่ามันทำไมต้องลอยใช่ไหมคะ การลอยกระทงนะคะเขาบอกว่าเป็นประเพณีนะคะที่มีมาตั้งแต่โบราณเลยนะคะ ก็จะมีจุดประสงค์นะคะ คือ มีจุดประสงค์มีความเชื่อเนาะในการลอยกระทงเนี่ยที่แตกต่างกันไปนะคะ เกี่ยวกับ พระพุทธศาสนานะคะ หรืออาจจะเป็นการบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีนะคะ บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลยนะคะลูก อันนี้ก็คือ หรือบางคนก็บอกว่า เป็นการไหว้นะคะ แม่น้ำคงคาใช่ไหมคะลูก ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ให้เด็กๆนะคะ ได้รู้เกี่ยวกับ ว่าทำไมนะคะ เราถึงลอยกระทงนะคะลูก ส่วนกระทงเนาะ ถ้าเราจะทำกระทงนะคะ ก็แนะนำนะคะลูก เป็นกระทงอะไรคะ ทำมาจาก วัสดุธรรมชาตินะคะลูก เพราะว่าการที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติเนี่ย ก็คือเวลาที่เราไปลอยในแม่น้ำใช่ไหมลูก ปลาเขาก็จะได้กินส่วนต่างๆเนาะ อย่างเช่นบางคนเขาก็ทำเป็นกระทงขนม หรือเป็นกระทงที่ทำจาก กล้วยใช่ไหมคะลูก เราก็สามารถทำได้ เพราะว่าปลาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะกินมันได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำกระทงเนี่ย ที่เป็นพลาสติกใช่ไหมคะ เป็นโฟมอะไรอย่างเงี้ย เวลาปลานะคะเขาไปกินเนี่ย อาจจะทำให้เขาตายได้ แล้วก็ทำให้น้ำเนาะเน่าเสียด้วยนะคะลูก โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ส่วนงานนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะนัดส่งอีกทีนึงนะคะ ทำเสร็จแล้วยังไงก็รบกวนนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่าทำถูกหรือเปล่า แล้วก็ ทำสวยหรือเปล่าเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ